อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็เจอครัวตะปอยอีกแกวันนี้ก็มาในชุดแดงเป็ด พี่น้องวันนี้ฉันจะทำเป็นแนว ปลา ปลานิลลุยสวน สวนคนอื่นอาจจะงามงดงามแต่เดี๋ยวแกมาดูสวนฉันจะเป็นยังไง ดับแรกเราก็ไม่ต้องอะไรมากเราก็ทอดปลากัน ทอดปลาเองก็ใส่น้ำมันไปเยอะๆ ใส่น้ำมันไปหมดเลย เออจะบอกอะไรด้วยพี่น้องเวลาน้ำมันเองเหลือเนี่ย สามารถเอาไปขายร้านของชำได้กองไว้แล้วก็ใส่ถังเอาไว้เอาไปขายเขาคิดกิโลจักบาทไม่รู้ฉันก็งงคือกัน อ่ารอตอนนี้รอกระทะก่อนให้มันพุดพุดปัดปัด อ่าเราก็ทาเกลือไปในป่าเองแล้วพอทาแล้วเราก็จะใส่ปลาไปเลยโอ้ โอ้ มาเด้มาเด้ นี่เอารอปลา ให้มันแล้วแหละแล้วก็พริกเดี๋ยวดูตอนพริกก็แล้วกัน อ่าเราจะทำทอดปลายังไงให้ ไม่ติดกระทะนะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ใครบอกว่าทอดในหม้อฉันจะทุบ นี่เราก็เอาอ่าเอาน้ำมันขึ้นไปในปลาข้างบน เรื่อยๆ จนกว่าขอบตาปลาจะดำ แล้วก็ขอบตาฉันก็จะดำ นี่ผมจะเตรียมพริกแล้วนะ ดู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 ผมเตรียมพริกแล้วนะ ว้าพอให้เป็นไงของแท้ผมบอกแล้วแต่หางกุด รออีกหน่อยอร่อยแน่ ไม่ไม่พอ
อืม
โอ้ โห กรอบเลยอ่ะ อ่าแล้วเราก็จะมาทำน้ำจิ้มราดปลาลุยสวนกันเด้อพี่น้องอันดับแรกฉันก็จะใส่ แนวเครื่องปรุงไปก่อน ใส่แนวเครื่องปรุงไป เหมือนแบบแนวน้ำจิ้มราดอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างที่เองรอปลานะ ตอนนี้ปลาฉันพลิกไปได้แล้ว ตาม ซอสนิดนึง เราได้กลิ่น น้ำปลา น้ำปลานี่หนักหน่อย น้ำปลานี่ใส่ไปเยอะๆ โอเคแล้ว เราได้ที่แล้ว เราก็คนเลคนเลเอา ให้มีเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง ฉันก็จะใส่ น้ำส้มสายชูไปหน่อยนึง ไม่รู้แหละ กินได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ อ่า เสร็จแล้วเองก็มาพักเอาไว้ ระหว่างนี้เองก็จะมาจัด อ่า จาน กับปลา นี่ ปลามาแล้ว โอ้ย ร้อน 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 อุ้ย กรอบๆค่ะ ยั่วๆค่ะ โอ้ หนักเลย หนักตึ้งเลยเห็นไหม นี่ ทอดปลาต้องทอดให้กรอบอย่างนี้ กรอบให้มันสะเด็ดน้ำมันให้แห้งๆ เองก็จะเอามาพักไว้ก่อน นี่แหละ นี่ พักไว้กับมืออย่างนี้เด้อ พอเสร็จแล้วเองก็มาใส่จานปั๊บ พอใส่จานเองก็จัดผัก อันดับแรกเองก็ใส่มะม่วงไปก่อนเลย ไปได้มะม่วงสวนใครไม่รู้ ใส่แม่งงี้แหละ เอาแบบเป็น เป็นสวนฉัน เป็นสวนบ้านฉัน ครับ โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวเด้อ หาแนววางก่อนเด้อ หาที่วางก่อนเด้อ วางไว้นี่แหละ ปึ๊บ ผักชี แล้วก็เห็นอยู่แวบๆสะระแหน่ สะระแหน่เอามาหน่อย เอามาลุยหน่อย ลุยสวนหน่อย วับ วับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป สวนฉัน สวนคนอื่นไม่รู้อาจจะงามแต่ดูสวนฉัน เอากินได้พอ บับ ใส่เข้าไป เอาใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เราจะหั่นไอ้แนวนี่ ปั๊บเขาให้ ปั๊บ คือลุยสวนมันต้องแบบแนว ให้ป่าไม้มันเยอะหน่อย เสร็จ แล้วก็มาลุย มาลุยกันอย่างนี้นะ มาลุย ปั๊บ เสร็จ น้ำจิ้มที่เองได้มา คนเล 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 แล้วก็ราดเข้าไป ฟาบ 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 นี่แหละ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่ตะป้อขอชิมก่อนเลย อืม เออ โอเค ทำกินกันอร่อย โอ้โหร้อนอ่ะ ลืมกดติดตามนะป้อด้วยเด้อบ๊ายบาย